สวัสดีค่ะ ร้านค้า ShopeeFood สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำเทคนิคกระตุ้นยอดขาย จูงใจลูกค้าด้วยการสร้างโปรโมชั่นกันค่ะ เลือกที่หัวข้อโปรโมชั่นอาหาร จากนั้นเลือกลดราคาสินค้า ร้านค้าทำการกำหนดเวลาเริ่มต้นและเวลาสิ้นสุดในการสร้างโปรโมชั่นของเมนูนั้นๆค่ะสำหรับประเภทโปรโมชั่นสามารถเลือกได้สองแบบได้แก่ ระบุจำนวนส่วนลดไปเลยว่าลดราคาเท่าไหร่ หรือระบุเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ กรณีระบุจำนวนสามารถระบุส่วนลดไปเลยค่ะว่าลดจำนวนกี่บาท เช่น ห้า บาท ในส่วนของคลังสินค้าโปรโมชั่น เราสามารถระบุได้ค่ะว่าจะจำกัดจำนวนส่วนลดไหม เช่น ให้เฉพาะ สิบ ชุดเท่านั้น หรือไม่จำกัดก็ได้ค่ะ และจากนั้นเลือกสินค้าที่เข้าร่วมได้เลย นอกจากนี้ร้านค้าสามารถเพิ่มเมนูอื่นที่ต้องการลดราคาได้อีกด้วย โดยกดที่เพิ่มรายการ จากนั้นกดถัดไป เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการสร้างส่วนลดให้กับเมนูอาหารของเราแล้วค่ะ กรณีที่เราต้องการสร้างส่วนลดโดยที่เลือกเป็นประเภทเปอร์เซ็นต์ สามารถกำหนดเปอร์เซ็นต์ส่วนลดได้ค่ะ เช่น สิบเปอร์เซ็นต์ และกำหนดคลังสินค้าได้เช่นกัน จากนั้นเลือกเมนูอาหารที่ต้องการเข้าร่วมโปรโมชั่นค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการสร้างโปรโมชั่นในเมนูอาหารต่างๆแล้ว สุดท้ายนี้อยากฝากร้านค้าให้สร้างเมนูอาหารกันเยอะๆนะคะ และทำโปรโมชั่นส่วนลด รวมถึงใส่รูปภาพสวยๆด้วยเพื่อดึงดูดลูกค้าค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ